สุภาษิตบทที่ 11 ข้อที่ 24 บางคนยิ่งแจกจ่ายยิ่งมั่งคั่ง บางคนยิ่งหวงสิ่งที่ควรแจกจ่ายก็ยิ่งขัดสน ทรัพย์สมบัติของคนที่เห็นแก่ตัว แม้นเขารักษามันเอาไว้ ดูแลมันอย่างดี สุดท้ายมันจะค่อยๆลดลงลดลงลดลง แต่การที่ใครสักคนหนึ่งรักษาทรัพย์สมบัติของเขาด้วยความใจกว้าง ก็คือแจกจ่ายออกไปแจกจ่ายออกไป จะนำพระพรมาสู่ชีวิตของคนนั้น ดังนั้นผมอยากจะชวนเราคิดใหม่ มีมุมมองใหม่ที่สอดคล้องกับพระคัมภีร์ การจ่ายเงินออกไปไม่ใช่การสิ้นเปลืองเสมอไป การจ่ายเงินซื้อโทรศัพท์แพงๆ ซื้อเสื้อผ้าแพงๆ ซื้อเครื่องประดับแพงๆ ซื้ออะไรบางอย่างที่เกินความจำเป็น โอเคนะอาจจะเรียกว่าสิ้นเปลือง แต่การจ่ายเงินเพื่อช่วยเหลือคนยากจน เพื่อสนับสนุนงานของพระเจ้า เพื่อให้ใครบางคนสามารถเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้อีกครั้งหนึ่ง การจ่ายเงินเหล่านี้ไม่ใช่การสิ้นเปลือง แต่เป็นการลงทุนอย่างฉลาด เพราะว่าพระเจ้าเองจะเป็นผู้อวยพระพรมาสู่คนที่ทำสิ่งเหล่านั้นด้วยจริงใจ คณิตศาสตร์ของพระเจ้ากับคณิตศาสตร์ของมนุษย์แตกต่างกัน คณิตศาสตร์แบบมนุษย์การที่ไม่ใช้จ่ายเงินนั้นออกไปเท่ากับได้กำไร เรามีเงินอยู่ 30,000 เราก็เก็บเอาไว้ไม่ให้ใคร เส้นนี้เราไม่ขาดทุน เพราะว่าเราได้เก็บเอาไว้ใช่ไหมดูเหมือนเราได้กำไรนะแต่คณิตศาสตร์แบบพระเจ้าก็คือว่าการไม่จ่ายออกไปเท่ากับขาดทุน แต่การใช้เพื่อช่วยคนยากจนใช้เพื่องานของพระเจ้า นั่นแหละคือกำไรที่แท้จริง หากมี 30,000 แล้วก็กอดเอาไว้แน่นกอดเอาไว้แน่นใครจะจนใครจะเดือดร้อนฉันก็ไม่สนใจ คณิตศาสตร์แบบพระเจ้าว่าโอ้แบบนี้เนี่ยยิ่งกอดยิ่งหาย ยิ่งกอดยิ่งขาดทุน แต่ถ้าจ่ายมันออกไปนั่นคือกำไรที่แท้จริง ดังนั้นให้เราเรียนรู้ที่จะแจกจ่ายด้วยใจกว้างขวางโดยไม่นึกเสียดาย แต่ว่าไม่ใช่แจกจ่ายโดยไม่ไตร่ตรองนะครับ พระคัมภีร์สอนเราบอกว่าพระเยซูสอนว่าให้ฉลาดเหมือนงูและสุภาพเหมือนนกพิราบหมายถึงว่าไม่ใช่สลุยสลายเจอใครแจกหมดนะไม่ใช่นะครับ ใช้ปัญญาใช้สติปัญญา แต่ว่าเมื่อแจกจ่ายเมื่อให้เมื่อช่วยเหลือคนที่เดือดร้อนที่เราคิดว่าสมควรได้รับการช่วยเหลือจริงๆเนี่ยให้ด้วยใจกว้างขวางไม่นึกเสียดายเพราะว่านั่นเป็นการลงทุนและจะได้กำไรอย่างแน่นอน แจกจ่ายอย่างกว้างขวาง แต่ไม่ใช่แจกจ่ายอย่างไม่ไตร่ตรอง คริสตจักรในเมืองฟิลิปปีได้รับคำชมเชยจากเปาโลในเรื่องนี้ในฟิลิปปีบทที่ 4 ข้อที่ 10 ถึง 19 เขาประสบกับความยากลำบาก เขาถูกข่มเหง เขามีปัญหาต่างๆมากมาย ถึงกระนั้นเขายังรวบรวมเงินไปช่วยเหลือพี่น้องในเมืองอื่นๆ ที่เดือดร้อน ในฟิลิปปีบทที่ 4 ข้อที่ 16 เปาโลบอกว่าเมื่อข้าพเจ้าอยู่ที่เมืองเทสโลนิกา ท่านก็ยังส่งของมาช่วยข้าพเจ้าครั้งแล้วครั้งเล่าบอกกับเมืองฟิลิปปีนะบอกคริสเตียนฟิลิปปียังส่งของมาช่วยครั้งแล้วครั้งเล่า แล้วในฟิลิปปีบทที่ 4 ข้อที่ 19 เปาโลจึงบอกว่าพระเจ้าของข้าพเจ้าจะประทานทุกสิ่งที่จำเป็นแก่พวกท่านจากคลังทรัพย์อันรุ่งเรืองของพระองค์ในพระเยซูคริสต์มีหลายคนชอบใช้ข้อนี้อวยพรนะฟิลิปปีบทที่ 4 ข้อที่ 19 ซึ่งเป็นพระพรที่ดีมาก พระเจ้าจะประทานสิ่งที่จำเป็นจากคลังทรัพย์อันรุ่งเรืองของพระองค์ให้แก่ท่าน แต่กรุณาต้องไปอ่านข้อก่อนหน้านั้นด้วยคือไม่ใช่ใครก็ได้รับพระพรนี้แต่เนื่องจากคริสตจักรฟิลิปปีเนี่ยแบ่งปันช่วยเหลือคนยากจนและสนับสนุนงานของพระเจ้าแล้วมันจึงมาถึงข้อที่19คือกรุณาไปอ่านข้อที่16ถึง18ก่อนที่จะมาอ่านข้อที่19พอเขาทำแบบนั้นแล้วเขาแจกจ่ายด้วยใจกว้างขวางพระเจ้าจะประทานสิ่งที่จำเป็นให้กับเขาจากคลังทรัพย์อันรุ่งเรืองของพระองค์มีตัวอย่างตรงกันข้ามคือนาบาลเป็นคนโลภและโง่เขลาใน1ซามูเอลบทที่25คนใช้ของนาบาลออกไปเลี้ยงแกะต่างๆก็เจอดาวิดดาวิดก็ให้ทหารช่วยป้องกันไม่ให้ใครมาปล้นไม่ให้ใครมาทำร้ายพวกคนเลี้ยงแกะของเขาดูแลอย่างดีอยู่มาวันหนึ่งดาวิดเดือดร้อนจำเป็นต้องการเสบียงอาหารก็เลยส่งคนมาหานาบาลแล้วนาบาลก็ตอบว่าดาวิดเป็นใคร1ซามูเอลบทที่25ข้อที่10บุตรเจสสีเป็นใครพวกไอ้ดาวิดนี่มันหนีมาจากเจ้านายไม่ใช่หรือควรหรือที่ข้าจะเอาขนมปังของข้าและน้ำของข้าและเนื้อของข้าเอาไปให้กับพวกเจ้าซึ่งเป็นใครก็ไม่รู้ นาบาลไม่ได้ตอบแทนคุณงามความดีที่ดาวิดทำต่อคนของเขาแต่งกเก็บเอาไว้แล้วในสุดก็เกิดปัญหาเกิดขึ้นแล้วก็ไปอ่านดู1ซามูเอลบทที่25นาบาลก็ช็อกตายนะช็อกแล้วก็ตายในที่สุดจนภรรยาสุดสวยของนาบาลฮะนาบาลคนโง่เขลาแต่มีภรรยาแสนสวยและแสนฉลาดชื่ออาบีกาเยลพอนาบาลตายดาวิดก็รับอาบีกาเยลเป็นภรรยาของดาวิดอีกหนึ่งคนยิ่งเก็บยิ่งหายยิ่งให้ยิ่งทวีดังนั้นวิธีที่จะดูแลทรัพย์สมบัติของเราอย่างดีที่สุดก็คือส่วนหนึ่งก็เก็บไว้เพื่อในอนาคตชีวิตของเราในอนาคตแต่อีกส่วนหนึ่งก็ลงทุนในฝ่ายวิญญาณโดยการช่วยเหลือคนยากจนหรือสนับสนุนงานของพระเจ้า